โอ้โห สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่ท่านที่ท่านเห็นขณะนี้อาจจำได้ไหมคะใครค่ะ ผู้ใดนอคืองามแท้นอ ขออนุญาตดูใกล้ๆจ้ะ ขออนุญาตพาชมไกลๆนะคะ พาชมคนงามไกลๆจ้ะ โอ้ผู้ใดนอจ้ะผู้ใดนอ อ่าโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องนะคะนี่ ควายขาด้วยควายขาด้วย อย่านะอย่ายุ่งนะว่าจ้ะ อันนี้อาหารรอบ เบรกนะคะเบรก อาหารตอนประมาณสี่สามโมงนะคะนี่สามโมงจ้ะหลังจากที่แสดงเสร็จนะคะ อาสัตพาพิมลกลับมานะคะเอายามาให้แม่บัวทองต่อนะจ๊ะนี่ที่ท่านที่ท่านโอ้ โอ้ย <laughs> เฉลยไปแล้วนะคะว่าใครจากคุณบัวทองนะคะนี่เออสาวงามนะคะ สาวงามแห่งบ้านตากลางค่ะ โอ้โหภูมิใจนำเสนอนะคะนี่ โอ้โห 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 โอ้ <laughs> โอ้โหปะแป้งนะคะปะแป้งจ้าร่องรอยของการปะแป้งนะคะนี่จ้ะ เล่นโคลนเต็มที่นะคะคุณบัวทองว่าจ้ะกลางวันก็คงจะนอนนอนแช่น้ำนะจ๊ะนี่หลักมัดตรงนี้นะคะนี่จ้ะ หลักมัดตรงนี้ หลักมัดตรงนี้นะคะนี่ติดน้ำนะจ๊ะนี่ กลางวันก็คงจะแช่น้ำนะคะนอนแช่น้ำจ้ะ อือหือ เราบอกว่าแม่บัวว่าพูดเบาๆนะจ๊ะพูดเบาๆคุณจะกินแล้วรบกวนสมาธินะคะ <laughs> คุณบัวทองว่าจ้ะ โอ้โห สุดยอดนะคะ <laughs> ตกใจเหมือนกันนะจ๊ะนี่ แสดงเสร็จก็ยามให้น้องรอบหนึ่งนะคะสี่ห้าโมงนะคะถึงจะพากลับบ้านจ้ะ หาเล่นโคลนเล่นดินอย่างนี้ เย็นดีนะคะเย็นจ้ะ ป้องกันยุงกันแมลงด้วยนะคะนี่ ความสุขของคุณบัวทองนะคะ อ่าจะมีช้างอีกเชือกหนึ่งนะคะนี่ลงน้ำจากฝั่งนู้นนะคะ ไกลๆ วิดีโอซูมไม่ได้ อ๋ออ๋อฝั่งนู้นแล้วก็เห็นน้องช้างใช่ไหมคะนั้น ที่ควานเขาใส่เสื้อสีฟ้านะคะ ทางนู้นเป็นน้องควายนะ น้องควายนอนแช่น้ำจ้ะ น้องควายนอนแช่น้ำน้องกระบือนะจ๊ะนอนแช่น้ำจ้ะอันน้องช้างอาบน้ำจ้ะคุณบัวทองก็ยืนกินหญ้าตรงนี้นะคะ อาจจะเห็นหลายอย่างนะคะวันนี้ค่ะ เออ ช้างเชือกนั้นนะคะพ่อควานก็โชว์เทค เทคนิคทักษะนะคะ อาบน้ำจ้ะ อืมอืม อืม อืม อืมคุณบัวทอง อืมคุณบัวทอง รอบๆสระนี่มีน้องช้างมัดอยู่แต่ก่อนมีสี่เชือกนะคะหนึ่งแม่บัวทองตรงนี้นะคะตรงนี้แม่บัวทองนะคะ ตรงไหนอันนี้ตรงหลักตรงนี้นะคะนี่แม่บัวทองอยู่ข้างบนนี้นะคะอีกเชือกหนึ่งอยู่ประมาณแถวนี้นะคะนี่แล้วก็ฝั่งนี้นะคะนี่เชือกเชือกหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะคะนี่หลักหลักต้นต้นยูคาตรงนี้จ้ะนี่ตรงต้นยูคาตรงนี้นะคะแล้วก็อีกเชือกหนึ่งอยู่มุมมุมทางนู้นนะคะนี่ ตรงไหนเนาะ ไหนในกล้อง อีกเชือกหนึ่งอยู่ประมาณตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้จ้ะ มีช้างประมาณสี่เชือกนะคะแต่ก่อนจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้องช้างน้องช้างที่เขาตกงานเขาก็กลับไปทำงานอย่างนี้นะคะ ก็เลยว่าเหลือแต่น้องแม่บัวทองตรงนี้นะคะแล้วก็อีกเชือกหนึ่งเป็นช้างชลานะคะที่ขึ้นที่อาบน้ำเมื่อกี้นะคะอยู่ในของศูนย์นะคะเป็นช้าง ช้างของสหพันธ์นะจ๊ะ บางทีก็มัดตรงนี้บางทีก็มัดข้างในทางนู้นนะคะ จากคุณบัวทองโอ้ยคุณบัวทองมีความสุขกับการกินอันนี้คืองานของเรานะคะแม่บัวทองว่าภูมิใจทำงานนะคะเต็มใจนำเสนอจากแม่บัวทองว่านะคะ อย่ายุ่งนะคะอย่ายุ่งว่าจ้ะ รอบเช้าพ่อควานก็เอามาให้รอบหนึ่งแล้วนะคะ ตอนกลางวันก็มาอาบน้ำพามาอาบน้ำนะคะพาลงน้ำจ้ะ มาแอบดูนะคะว่าทำอะไรจ้ะตอนเย็นกลับมาจากแสดงก็เอามาให้อีกนะคะนี่จ้ะ บัวทองว่าทำงานตามหน้าที่นะคะหน้าที่ยืนกินจ้ะว่า <laughs> คุณบัวทองภูมิใจนำเสนอค่ะ ช้างชอบนะคะ ช้างชอบเล่นตมจ้ะ เล่นโคลนเล่นตมช้างชอบนะคะ ความสุขของช้างจ้ะ เห็นไหมคะ กันแมลงนะคะ กันแมลงจ้ะ จะเห็นว่าทั้งยุงทั้งแมลงนะคะ แต่ว่า คือทาโคลนอย่างนี้ก็คือกันแมลงนะคะ กันแมลงกันยุง เหลือแต่หูนะคะ เหลือแต่เข้าเข้าตาเข้าหูอย่างนั้นนะจ๊ะ หูเขาก็คือกระดิกตลอดอย่างนั้น คือไล่แมลงไล่ยุง ระบายความร้อนนะจ๊ะ ระบายความร้อนของตัวเองจ้ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ น้องน้องควายนอนแช่น้ำ ตอนเช้าแม่บัวทองก็ยืนกินข้างบนทางโน้นนะคะ บนบนเนินทางโน้นจ้ะ สายๆตอนประมาณขณะนี้ลมมาทางนี้นะคะ แม่บัวทองก็มายืนรอนะคะ ยืนรอพ่อควานเอายามาให้ อย่างนี้ทุกวันนะคะ เหมือนครั้งที่แล้วที่แม่เนียงทายก็ ก็คือเขามายืนรอตรงนี้นะคะ แต่ถึงเวลาเขาเขาก็มายืนรอจ้ะ รอพ่อควานนะคะ รอสองอย่างนะคะ รอกินหญ้าหรือไม่บางทีก็ <coughs> ขอไปจ้ะ ถ้าพ่อควานติดธุระอะไรบางทีนะคะ ก็คือจะพาน้องกลับบ้านเร็วนะคะ ไปทำธุระต่ออย่างนี้จ้ะ ถ้าบางธุระที่ว่าจำเป็นจำเป็นต้องกลับบ้านค่ำอย่างนี้นะจ๊ะ ก็คือจะพาแม่บัวทองกลับไปไว้บ้านก่อนนะคะ ให้น้องยืนกินหญ้าที่บ้านจ้ะ ถ้าไม่ถ้าถ้าธุระที่ว่าไม่นานรีบกลับมาบาง ก็อย่างนี้นะคะ เอายามาให้น้องกินที่นี่ เย็นเย็นสี่ห้าโมง ก็พาห้าโมงเกือบหกโมงอย่างนี้นะคะ ถึงพาน้องกลับบ้านจ้ะ พาแม่บัวทองกลับบ้านนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูน้องควายฝั่งนู้นนะจ๊ะ จ้ะ จ้ะ อ่ะที่ท่านเห็นขณะนี้นะจ๊ะ <laughs> อ่ะได้หลายอย่างนะจ๊ะได้หลายอย่างจ้ะสระนี้จ้ะ อ่ะน้องควายอาบน้ำจ้ะกินยานอนจ้ะ อ่ะแช่น้ำจ้ะแช่น้ำจ้ะ คุณตานั่งเฝ้าควายสบายใจเฉิบอ่ะแม่บัวของเราก็อยู่ฝั่งนู้นนะจ๊ะนู่น อ่ะคุณบัวทองอยู่ฝั่งนู้นนะจ๊ะ น้องควายน้องควาย น้องกระบือนะจ๊ะ มันกี่ดุงแล้วบ่ใหญ่เนี่ย โอ้เต้ไอไอจ่าส้มไอบิ๊กแกลเด้อบ่จ๊ะ อ๋อบิ๊กเด้อตะตะบือไอจ่าก็บอก อ๋อ ให้ควายอาบน้ำนะคะแช่น้ำจ้ะ อาจากคุณพ่อคุณแม่ <laughs> อ่าได้หลายอย่างนะจ๊ะนี่ อ่าที่ท่านเห็นขณะนี้น้องควายนะจ๊ะนี่น้องกระบือจ้ะกระบือจ้ะ กระบือแช่น้ำจ้ะเออได้ออกได้เป็นดารานะจ๊ะนี่ อ่าบางเชือกเอาบางตัวนะคะบางตัว <laughs> เออขออนุญาตไม่ไม่ใช่เชือกนะจ๊ะต้องใช้คำว่าตัวนะจ๊ะกระบือ อ่าบางตัวเออทางเล่นนะจ๊ะนี่ อาจ้ะ ว่าไง อ๋ออันตาบอกว่าจะแช่อย่างนี้นะคะจะอาบน้ำอย่างนี้ถ้าอยากกลับเขาขึ้น เขาขึ้นเขาถ้าเขาอยากกลับเขาก็ขึ้นเดินกลับเองเลยเดินกลับนะคะถึงเวลาเขาจะแต่อันนี้คือนอนนอนแช่น้ำเล่นน้ำอยู่จ้ะ อาบน้ำแช่น้ำนะคะนี่จ้ะ อาแม่บัวทองของเราก็ยืนกินหญ้าฝั่งนู้นนะจ๊ะนู้นจ้ะ น้องควายก็น่าจะน้องควาย ก็กินหญ้าอิ่มแล้วนะคะมานอนแช่น้ำเล่นจ้ะนี่ นี่จ้ะ บิ๊กดุนแล้วบ่ใหญ่เนี่ย บ่ อ๋ออาบน้ำ อ๋อ อาบสองรอบแล้วนะคะว่าจ้ะ นี่นี่นี่จ้ะอาจ้ะถ้าอยากกินก็ขึ้นมากินริมตลิ่งนะคะ <laughs> อ่าเจ้าของก็ใช้เสียงจ้ะ ควานควานควานช้างกับควานควายนะจ๊ะ <laughs> ควานกระบือนะจ๊ะนะจ๊ะควานกระบือเสียงดังฟังชัดนะคะต้องเสียงดังฟังชัดจ้ะถ้าเลี้ยงกระถ้าเลี้ยงกระบือนี่ต้องใช้ไม้เรียวใช่ไหมจ๊ะไม้ ไม้นะจ๊ะเลี้ยงช้างต้องใช้ตะขอนะจ๊ะ จ้ะ ไอ ไอสตาร์ทกลัว ไอสตาร์ทกลัวจะให้เลยบ่อยากดับ อ่ะจ้ะควายบอกว่าน้องควายว่าฉันก็ร้อนเหมือนกันนะจ๊ะฉันก็รู้จักร้อนนะจ๊ะอาบน้ำแช่น้ำเลยค่ะ เดลเดลจ้ะ จากเชือกไหนไม่อาบเชือกเล็กๆเขาก็กินหญ้านะคะหนูยังเด็กค่ะหนูยังเด็กนะคะ หนูยังตัวไม่ใหญ่ขอบำรุงนะคะว่าจะ อาบน้ำตอนไหนก็ได้ยังยังได้อาบอีกนานนะจ๊ะว่าจะ ขอกินก่อนนะคะขอกินจ้า นะน้องชายน้องควายน้องกระบือแช่น้ำนะจ๊ะนี่จ้ะ จ้ะธรรมชาติ <laughs> ร้อนนะคะร้อนจ้ะร้อน ร้อนขอแช่น้ำก่อนจ้า เอาน้องช้างเชือกหนึ่งก็น่าจะกลับ อาเจียงนุอากีไอ้นาลบดุงอ่ะบ่ใหญ่
ไอ้ที่แซงเดาเนี่ยไอ้ไอ้ที่สัตว์เดาวะ
โอ้ไอ้จีสัตว์อุตุตัวนะ อ๋อน้องช้างอีกเชือกหนึ่งน่าจะกลับไปปลูกหลักละกลับไปหลักมัดแล้วนะคะ
แล้วก็
ลงอาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปหลักมัดจ้ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหรับเขาจ้ะ ชนชนแล้วชนอ่า <laughs> คุณพ่อคุณแม่ อ่าจ้ะ น้องกระบืออยู่ฝั่งนี้นะคะน้องช้างอยู่ฝั่งนู้นจ้ะอาเห็นแต่ก้นหูหาทรายหัวกระพือหู อาเห็นแต่ รอยกระพือหูนะจ๊ะนู่นนะจ๊ะ พือหูพึบๆนะคะทางนู้นก็รถยนต์นะคะทางรถจ้ะ ซูมมาได้ อ่าเริ่มขึ้นเยอะแล้วนะคะนี่ เริ่มอยากกลับบ้านแล้วนะคะคุณตาบอกว่าถ้ากลับถ้าเขาอยากกลับบ้านเขาจะขึ้นเองนะคะนี่จ้ะ
เพื่อเต่าเรามาหมาเนาะ
อืม
เต่านั่นน่ะก็เต่า
อืม อ่าขึ้นเองก็เดินทางกลับบ้านนะคะแต่นี่ ยังสงสัยยังยังยังไม่อยากกลับยังไม่ถึงเวลานะคะ น้องสัตว์พวกนี้เขารู้เวลาเขานะคะถึงเวลาจ้ะ
เพื่อ
ถึงเวลาไม่ต้องสั่งนะคะแต่บางทีหนูก็แอบดื้อนะคะว่าจ้ะ
อย่างนี้ไปซ้อกันบุกเวยใช่
อืม คุณตาบอกว่าบางเชือกไม่ยอมลงนะคะถ้าไม่ไล่ลงจ้ะ ไม่อยากแช่น้ำจ้ะโอ้โหมีความสุขนะคะ อือหือความสุขของฉันนะคะนอนแช่น้ำเคี้ยวเคี้ยวหญ้าในน้ำนะคะนั่น อือหือจ้ะ อ๋อจ้ะ นี่ถ้าช้างกับควายมาเจอกันคงบันเทิงนะจ๊ะ คุณพ่อคุณแม่ <laughs> แต่ว่าถ้าช้างไม่ถ้าช้างไม่กลัวควายก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะแต่ช้างกลัวควายนี่บันเทิงนะจ๊ะ อืมอืมอืม เอออ่าหนูอิ่มแล้วโอ้ดูท้องกลางท้อง ท้องกลมเป็นลูกบอลเลยจ้ะหนูอิ่มแล้ว เอาลงไปนอนแช่น้ำก่อนจ้า หิวขึ้นมาใหม่ค่ะว่านะคะ อืมจ้ะ นะคะไปหาแม่บัวทองของเราต่อค่ะ นะคะเฝ้าน้องก็คงจะนานนะคะไปหาแม่บัวทองต่อค่ะ คุณตาก็นั่งเฝ้าจ้ะ ขอบคุณนะคะคุณตา <laughs> คุณตาก็นั่งเฝ้ารอเวลากลับค่ะ บ้านเรายังโชคดีนะคะที่ว่ายังมีพื้นที่สาธารณะตรงนี้ให้น้องช้างน้องควายมีน้ำสาธารณะให้น้องช้างน้องควายได้อาบได้กินนะคะ ถ้าเป็นบางที่ไม่มีนี่ก็คือโอ้ <laughs> ถ้าหน้านี้นะคะยิ่งแต่หน้านี้นะจ๊ะหน้าดำนาหน้าฤดูหน้านานะจ๊ะไปทางไหน ถ้าตามท้องนาก็มีแต่นานามีแต่ข้าวเขานะคะไปไม่ได้จ้ะกินข้าวกิน อะไรเขานะคะก็คือ ถ้าเลี้ยงได้ก็คือแถวนี้นะคะ ที่จำกัดที่น้อยจ้ะไม่เยอะนะคะอาจากคุณบัวทองฟังนี่มาชัดแล้วนะคะนี่จ้ะ อาจ้ะ อีกรอบจ้ะ <laughs> ไปหากระบือกลับมานะคะมาหาแม่บัวทองอีกรอบจ้ะก่อนกลับนะคะ ก่อนกลับค่ะ จะเอจะเอคนงามโอ้คุณพ่อคุณแม่ <laughs> หาเครื่องจักรของเรานะคะด้วยความรวดเร็วนะจ๊ะ หาแม่เนียงจากไปไม่ถึงสิบนาทีนะคะนี่จ้ะ เราถ่ายแม่บัวทองนะคะเมื่อกี้แล้วก็กลับไปดูกระบือนะคะกลับมาหาแม่บัวทองแม่เนียงใช้ระยะเวลาห่างกันไม่ถึงสิบนาทีนะคะ ตอนแรกแม่เนียงเอามาให้ตอนแรกหนึ่งรถไฟนะคะเยอะอยู่นะคะตอนนี้เครื่องจักรของเราทำงานไปแล้ว อ่าหมดไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมคะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะนี่จ้ะอ่ะกินดีๆต่อไปมูลอุยปุยนี่ก็เก็บนะ <laughs> เอ้ยคุณบัวทองเก็บนะจ๊ะเก็บมูลอุยปุยไปจ้ะ ตอนแรกก็เก็บ แรกๆแม่บัวบอกว่า ก็ต้องกินสวยๆก่อนนะคะว่าจ้ะ อันนี้หมดสวยแล้วยังไงก็กินนะคะว่า มันก็สวยทั้งหมดนะคะ แต่ว่าที่เหลือก็คือมาจากผลงานของหนูเองนะจ๊ะหนูเองจ้ะ ดูสายตา เอาว่าจังไดลูกสาว ทองจ๋า โอ้นิ่งฟังเสียงอะไรคะ เอออันนี้คือการสงบนิ่งฟังเสียงนะคะนี่ เสียงผิดปกติแปลกปลอมอะไรบ่จ้ะเนาะ อ่าจ้ะ อันนี้คุณคือคุณบัวทองนะคะอ่ะเปิดภาพแรกเปิดภาพด้วยคุณบัวทองนะคะแม่บัวทองจ้ะก็จะขอจบภาพด้วยคุณแม่บัวทองเหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะอ๋อฟังเสียงนกจ้ะฟังเสียงนกร้องเสียงหมาเห่าจ้ะ อันนี้คือได้ยินเสียงผิดปกตินะคะนี่นิ่งยืนฟังเสียงจ้ะ ถ้าเขาดมกลิ่นเขาจะใช้เขาจะยกงวงขึ้นชูนะคะ เขาจะชูงวงขึ้นนะคะนั่นคือการดมกลิ่นรอบข้างจ้ะ ฟังเสียงดมกลิ่นนะคะสัญชาตญาณของเขาค่ะ อ่าคุณบัวทองอ่าฟังเสียงนกนะคะฟังเสียงนกจ้ะนกว่าฉันไหมนกนินทาฉันไหมแม่บัวว่านะจ๊ะ อ่าตัวไหนนินทาฉันตัวไหนนินทาฉันตัวไหนว่าฉันวันหลัง <laughs> บินผ่านบินผ่านเจอกันนะคะบัวทองว่าจ้ะ บินผ่านหน้าฉันเจอกันเลยรู้จักกันเลยนะคะบัวทองว่าจ้ะ ได้รู้กันเลยใครหมูใครหมูใครจ่าจ้ะ คุณบัวทองว่าอาจารย์สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากทุกท่านคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบพระคุณสำหรับการรับชมค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะก่อนจากกันก็ฝากเอ็นดูฝากรักฝากเอ็นดูแม่บัวทองของเราด้วยนะคะ ฝาก ฝากแม่บัวทอง <laughs> กับน้องไรมอนไว้ในอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ